สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Map Fisch นะครับ เป็นสคริปต์ที่โหดและตึงมากๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยยอ เมนูก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ยกเว้นเมนูฟาร์ม เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ การทำงานของระบบตกปลาออโต้นั้นค่อนข้างชัดเจนและมีประสิทธิภาพมาก เมื่อเปิดใช้งานระบบ จะทำการตกปลาให้เราทันที โดยไม่ต้องให้ผู้เล่นเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการเองเพียงแค่ตั้งค่าตามที่ต้องการ หรือจะตั้งค่าตามผมก็ได้ คือไวขนาดที่ผมยังงงว่านี่เรากำลังเล่นเกมหรือสั่งบอทมากดแทนอยู่ แถมไม่ต้องนั่งเฝ้าให้เมื่อยตูดระบบมันจัดการเองหมด ว่าโคตรว่า โดยรวมแล้วฟังก์ชันตกปลาออโต้คือหนึ่งในฟีเจอร์ที่เพิ่มความสะดวกสบาย ให้กับการเล่นเกมมันช่วยให้เราทำกิจกรรมอื่น ๆ ได้ โดยไม่ต้องคอยเฝ้าระวังนับเป็นการพัฒนาที่ดีมากสำหรับผู้เล่นที่ต้องการประสบการณ์ที่ราบรื่น และมีประสิทธิภาพ
ก็ที่ใครเห็น AI มันพูดต้นคลิปนะครับ คือผมขี้เกียจพูดเอาง่ายๆเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย